อัศจรรย์ หลวงปู่เทพโลกอุดรนำทางลูกหลานไปฝึกกรรมฐาน ณ วัดถ้ำวัวแดง โดยลูกหลานไม่รู้ว่าเป็นหลวงปู่ ขอเกริ่นนิดนึงว่า จริงๆแล้วถ้ำวัวแดงของจริงนั้น จะสามารถไปได้เมื่อถึงเวลาอันสมควร ถ้ำจึงจะเปิดให้เห็น โดยจุดที่จะเปิดถ้ำวัวแดงนั้น แทบจะไม่ซ้ำจุดกันเลยก็ว่าได้ เท่าที่ฟังจากพระที่ท่านอยู่ที่วัดเล่าว่าประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มีพระมาปฏิบัติธรรม หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเป็นจำนวนมาก จากคำบอกเล่าของพระบางองค์ที่ออกมาจากถ้ำได้ เล่าให้ฟังว่า การปรากฏปากทางเข้าของถ้ำวัวแดงนั้น บางครั้งจะปรากฏเหมือนเป็นม่านน้ำตก หรือหมอกบางๆ แต่เดินทะลุเข้าไปได้เหมือนกับถ้ำทั่วไป มีฤาษีบางองค์เข้าไปฝึกกรรมฐานไม่นานต่อมาก็มีนิมิตว่ามีพระมาบอกคาถาให้ พอท่องเสร็จแล้วก็ปรากฏว่ามีปากถ้ำวัวแดงโผล่มาตรงหน้าให้เห็น อยากให้เข้าใจก่อนว่าถ้ำวัวแดงที่พวกเราเราทั้งหลาย เดินขึ้นบันไดปูนเข้าไปกันเป็นว่าเล่นนั้น จริงๆแล้วเขาเรียกว่าถ้ำประทุน แต่ป้ายบอกทางจะเขียนว่าถ้ำวัวแดงถ้ำแสงจันทร์เป็นหนึ่งในถ้ำที่สวยงามในเทือกเขาเพชรบูรณ์ แต่เดิมภายในถ้ำจะมีปล่องให้แสงจันทร์และแสงอาทิตย์สาดส่องเข้ามาได้ แต่ปัจจุบันมีใบไม้มาทับถมจนปิดปล่อง ทำให้มองไม่เห็นแสงจันทร์และแสงอาทิตย์ที่ส่องลงมา ถ้ำแสงจันทร์จะเป็นถ้ำที่สามารถเดินทะลุไปยังใจกลางปล่องภูเขาไฟเก่าได้ และบริเวณกลางปล่องภูเขาไฟเก่านี่แหละ จะเป็นที่สำหรับพวกเราใช้เป็นที่พักค้างคืน และฝึกกรรมฐานกันสามวันสามคืน อุปกรณ์สำหรับการเดินทาง ปรอทสำหรับดูดพิษ มะนาวสด กันงูมีพิษได้ วัตถุมงคลตามที่แต่ละคนจะศรัทธา ยาตั้ง เอามาผสมกับน้ำทาขา และแขน กันแมลงดูดเลือดและเห็บพิษ ผ้ายางพลาสติกสำหรับปูนอนมีดสำหรับตัดต้นไผ่และขุดหลุม กระดาษทิชชู่ ที่นี่ไม่มีห้องน้ำ เข้าป่าหามุมขุดหลุมวางระเบิดกันเอาเอง น้ำดื่มเอามาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ อาหารแห้งต่างๆเช่น มาม่า ปลาแห้ง หรือใครจะเตรียมกะทิกล่องมาสำหรับทำข้าวหลามก็ได้ เสื้อกันหนาวและถุงนอน การเตรียมเสื้อผ้าแนะนำให้เอาไปแค่ชุดเดียวพอ เพราะข้างบนไม่มีน้ำให้อาบอยู่แล้ว ควรเลือกใส่เป็นกางเกงจะสะดวกกว่า และควรเป็นสีขาวหรือสีเหลือง หรือสีกลักเท่านั้น สีแบบสันติอโศกก็ได้ เพราะที่นี่จะมีตัวกบฏตัวใหญ่มาก ไม่แน่ใจว่าพิมพ์ถูกหรือเปล่า เหมือนลิง แต่ตัวใหญ่เท่าคน มันจะทำร้ายคนที่ใส่เสื้อผ้าสีอื่น นอกจากสีขาว สีเหลือง และสีกลัก เพราะพวกลักลอบตัดต้นไม้ กับพวกที่ชอบแต่งตัวแบบทหาร เคยไปยิงพวกพ้องของมัน มันเลยจำ และจะเข้าทำร้ายทันที เห็นอาจารย์ยอดบอกว่าเขี้ยวมันยาวขนาดเท่านิ้วกลางผู้ชายตัวใหญ่ๆได้เลย การเดินทางครั้งนี้ตอนแรกไปกันเก้าคน ต่อมามีคนที่สนใจขอติดตามไปด้วย จึงมีเพิ่มมาอีกเป็นสิบสามคน พระสงฆ์สามรูป ชายห้าคน หญิงห้าคน หนึ่งคืนแรกนอนพักที่ถ้ำวัวแดงก่อน และอีกสามคืนหลังไป นอนกันที่ถ้ำแสงจันทร์กลางปล่องภูเขาไฟเก่า เกิดอัศจรรย์หลวงปู่เทพโลกอุดรเดินนำทาง หลังจากที่พวกเรารับประทานอาหารช่วง สิบเอ็ดโมงเสร็จ ก็เริ่มออกเดินทางกันต่อ กลุ่มคนที่เดินเร็วก็จะนำกันไปก่อน มีสุนัขนำทางให้ กลุ่มคนที่เดินเร็วปานกลางก็จะอยู่ตรงกลาง และรั้งท้ายด้วยคนกลุ่มที่เดินช้า คือพระอาจารย์เดชฤทธิ์ พระอาจารย์ตือ ลูกหาพี่บัตร ลุงบู่ แม่นิ่ม และหลวงตา ที่เดินช้าเพราะต้องแบกของหนักตลอดทาง แต่กลุ่มคนเดินช้าจะรู้ทางกันหมดทุกคน ยกเว้นหลวงตากับพระอาจารย์ตือแค่สองรูป ที่ไม่รู้ทางไปถ้ำแสงจันทร์ ปรากฏว่าพอกลุ่มแตกออกเป็นสามกลุ่มใหญ่และทิ้งช่วงกันไปไกลมาก กลุ่มพวกที่เดินเร็วแต่ไม่มีใครรู้ทางเลย เดินตามสุนัขนำทาง มีบางคนมองเห็นหลวงตาเดินนำทางอยู่ข้างหน้า ในขณะเดียวกันนั้น กลุ่มคนที่เดินเร็วปานกลางก็ไม่มีใครรู้ทางเช่นเดียวกัน และมองไม่เห็นพวกคนกลุ่มหน้าเลย เพราะทิ้งช่วงกันไกลเกินไป ก็มองเห็นหลวงตาเดินนำทางอยู่ข้างหน้าให้เช่นกัน ทั้งที่ความเป็นจริงหลวงตาองค์ที่เป็นพระสงฆ์องค์จริงๆ เดินอยู่ในกลุ่มหลังสุด มารู้ทีหลัง เพราะพอพวกเราไปถึงบันไดลิงกันหมดแล้ว กำลังนั่งรอกลุ่มเดินช้ามาถึง หลวงตาองค์จริงกลับเพิ่งเดินมาถึง และที่น่าสังเกตคือ หลังจากทานอาหารไปเสร็จ หลวงตาหันมาบอกว่าให้รีบไปเดี๋ยวจะไม่ทัน พี่แก้วได้ยินชัดที่สุด หลวงตาพูดเป็นภาษาไทยชัดเจนมาก และใบหน้าผ่องผิดปกติ แต่พอไปถามหลวงตาองค์จริงอีกครั้ง ท่านกลับบอกว่าท่านไม่ได้พูดอะไรเลย และหลวงตาองค์จริงก็ยังพูดภาษาไทยไม่ชัดอีกด้วย ท่านพูดแต่ภาษาอีสาน แต่ที่ชัดที่สุดคงจะเป็นตอนที่หลังทานอาหาร สิบเอ็ดโมงเสร็จ เริ่มออกเดินทาง ข้าพเจ้าเห็นหลวงตาองค์จริง นั่งขัดบาตรอยู่เพราะผูกไว้หลวม ท่านเลยนั่งข้างๆขัดบาตรใหม่ ข้าพเจ้าก็เดินเลยท่านไป ทางเดินมันก็แคบๆ เดินได้แค่ทีละคน ปรากฏว่าพอเดินเลยหลวงตาองค์จริงไปไม่กี่ก้าว ข้าพเจ้ากลับเจอหลวงตาเดินนำหน้าอยู่ห่างกันแค่เมตรกว่าๆ ตอนนั้นข้าพเจ้าก็ตกใจพอสมควร เพราะสงสัยว่าทำไมหลวงตาเดินแซงมาได้ ทั้งที่ทางเดินแคบมาก เดินได้แค่ทีละคน ถ้าท่านจะแซง ท่านก็ต้องขอทางให้ข้าพเจ้าหลบข้างๆให้ก่อน ท่านถึงจะเดินแซงหน้าไปได้ แต่เพิ่งเดินพ้นท่านมาไม่กี่ก้าว กลับเจอท่านเดินนำหน้าอยู่ข้างหน้าแล้ว ตอนนั้นท่านหันมามองข้าพเจ้าเล็กน้อย เหมือนกับจะดูว่าตามมาอยู่หรือเปล่า ข้าพเจ้ายังมองเห็นหน้าท่านอยู่ชัดเจน จากเหตุการณ์ครั้งนี้ทำเอาพวกเรางงกันเป็นไก่ตาแตก องค์ไหนหลวงตาองค์จริง องค์ไหนหลวงตาองค์ปลอม นั่งซักไซไล่เรียงลำดับเรื่องราวกันพอสมควร สุดท้ายแล้วสรุปได้คือ มีหลวงตาสององค์แน่นอน เพราะกลุ่มที่เดินเร็วก็บอกว่าหลวงตาเดินนำทางให้ กลุ่มกลางก็บอกว่าหลวงตาเดินนำทางให้ กลุ่มหลังก็บอกว่าหลวงตาเดินนำหน้ากลุ่มเขาเหมือนกัน จึงสรุปได้ว่ากลุ่มหลังเป็นหลวงตาองค์จริง ส่วนที่กลุ่มกลางกับกลุ่มหน้าเห็น แปลว่าเป็นหลวงตาองค์ปลอม และองค์ปลอมก็คือหลวงปู่เทพโลกอุดรแน่นอน เพราะก่อนออกเดินทางพวกเราอธิษฐานกันไว้ว่าอยากจะพบท่านสักครั้ง และก่อนออกเดินทางพระอาจารย์เดชฤทธิ์ก็บอกว่ามองเห็นหลวงปู่เทพโลกอุดรเดินนำหน้าพวกเราอยู่ เพียงแต่ท่านมาสงเคราะห์ให้พวกเราเห็นแบบไม่รู้ตัว คือมาเป็นพระแก่ๆเหมือนกับหลวงตาที่มาด้วยกัน ทำให้พวกเราไม่มีใครเอะใจสงสัยกันเลยตลอดการเดินทาง พอมาถึงที่แล้วนั่งคุยกันเลยมาถึงบางอ้อทีหลัง เพราะไปมัวแต่ยึดติดว่าท่านต้องมาแบบที่เคยเห็นในรูปภาพวาด ท่านอาจมาในรูปแบบอื่นที่เราคาดไม่ถึงก็ได้